โอ้นี่นะครับ หลังจากผ่านมา1 เดือนนะครับ ดูนะครับ โอ้โห มันก็ ผมว่ามีด่างติดมาเยอะอยู่นะครับ เนี่ยใสๆอันใสๆนะครับ ที่ไม่ออกเขียวๆนะครับ โอ้ ก็ติดสัก 30% ก็โอเคแล้วครับ สำหรับมือใหม่หัดเพาะนะครับ สวัสดีครับ วันนี้TONO CHANNEL นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำ เพาะเมล็ดยิมโนนะครับ มือใหม่หัดเล่นนะครับ ยิมโนด่างนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง ซื้อมานี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน สั่งทางเน็ตนะครับ มา ทางเฟซบุ๊ก นี่นะครับ นี่เม็ดมัน อ๋อ เม็ดยิมโนด่างมันเป็นอย่างนี้ มันเม็ดเล็กๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันกี่เม็ดนะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันสั่งไปเท่าไหร่ แต่สั่งมา2 ชุด เขาเขียนว่ายิมด่างมิก ยิมด่างมิกนะครับ ผมก็เลย อยากได้ลงมาเพาะดูมือใหม่นะครับ โอเค นี่เมล็ดมัน ก็สั่งมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเมล็ดมันจะฟอไหม นี่นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นกระถางนะครับ ผมใช้ ประมาณนี้พอ อุปกรณ์ตามที่ร่ำเรียนมา <laughs> ก็ ใช้หินภูเขาไฟนะครับ หรือว่า จะใช้ กาบมะพร้าวก็ได้นะครับ กาบมะพร้าวนี้รองก้นนี้ หรือว่าจะ ใช้หินภูเขาไฟก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองใส่ก้นกระถางนะครับ ก็ประมาณนี้ ลองก้นไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้รูไม่ใหญ่ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์ใหญ่นะครับ รูมันไม่มีอะไรที่จะหลุดออกไป อันนี้แค่การดินร่วงนะครับ การดินหลุดแล้วก็ ให้มัน โปร่งน้ำ ไม่ขังประมาณนั้นนะครับ นี่ก็หก ใส่เข้าไปละ ดินผมก็ใช้ดินปลูกแคคตัสนี่แหละ นี่นะครับ ดินปลูกแคคตัส ลองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปอีก ก็ประมาณนี้พอ ยากันลาผมไม่มีแบบ ยากันลาไม่มีแบบนั่นนะครับ ผมใช้แบบน้ำแล้วกัน แบบนี้นะครับ ยากันลาใช้แบบน้ำ เราก็จะผสมไปกับน้ำนั่นแหละ โอเคได้อันนี้แล้ว เราก็ทีนี้ เราก็จะมาใส่พีทมอสนะครับอันนี้เป็นพีทมอสนี่ พีทมอสนี่40 บาทนะครับ40 บาท โอเคก็ใส่พีทมอสลงไปนะครับ ใส่พีทมอสลงไป โอเค หลังจากนี้นะครับ ก็เกลี่ยๆให้มัน พื้นมันราบๆครับไม่ต้องกดแรง ให้พื้นมันเสมอเฉยๆนะครับ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ มาเราก็จะ นำไปแช่น้ำนะครับ น้ำอยู่ไหน มานี่ก็เป็น น้ำของเราน้ำนี้ผมก็จะ ใส่ยากันราลงไปนะครับ อันนี้ก็นิดนึงนะครับเราก็จะใส่นิดนึง กะเอาเลยแล้วกัน ประมาณนี้ โอเค ไม่ละสิ ก็คนหน่อยแล้วกันครับ คนนิดนึง นี้ก็ จะ ทีนี้นะครับเราก็เอา ตัวนี้มาแช่ไว้ แช่ไว้สัก15 หรือ 20 นาทีนะครับ ที่แช่ก็คือ จะให้น้ำมันดูด ให้น้ำมันดูด ให้ดินนะครับดูดความชื้นขึ้นมาข้างบน พวกยากันราอะไรมันก็จะขึ้นมาด้วยนะครับผมหาซื้อสตาร์กันจีไม่ได้ผมก็เลยใช้แบบนี้ โอเคอย่างนี้ก็รอไปนะครับรอไปก่อน เดี๋ยวกลับมา อีกหลังจากครบ15หรือ20นาทีนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ทำการแช่ได้เวลาแล้วครับ อาจจะเลยมาบ้างแต่ว่าก็นี่แหละไม่เป็นไร10-20นาที20-30นาที นี่ครับข้างหน้าก็จะชุ่มไปด้วยน้ำแล้ว ชุ่มไปด้วยน้ำนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาออกก่อน นี่ทุกกระถางเลยนะครับ ผมก็จะ ทำการโรยเมล็ดนะครับผมก็ นี่เลย นี่โอเคนี่ ทีนี้เราก็จะโรยลงไปนี่ ครับทีนี้เราก็ใช้มือแตะแตะแตะลงไปนะครับ แตะเบาๆครับให้มัน เม็ดมันลงไปนิดนึง นี่นะครับ ติดมือมาด้วย นี่ครับ แตะลงแตะเบาๆ ให้มันฝังลงไปนิดนึง มาโอเค ผมไม่ใส่3เดี๋ยวผมจะใส่3ไม่ใส่3แล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำนะ มาอีก3ต้นนี้เราจะไม่ ใส่น้ำ เราจะมาดูว่าอันไหนมันจะ เกิดดีกว่ากัน อันนี้ไม่ใส่น้ำนะ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ใส่น้ำนะครับ ไม่ใส่น้ำเดี๋ยวเรามาตั้งไว้นี่เลย ตั้งไว้นี่อันนี้ก็ไม่ใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะ ถ่ายรูปแล้วก็สแตมป์วันที่เข้าไปนะครับ ยังไม่มีแท็ก เดี๋ยวต้องไปหาซื้อแท็กนะครับไม่มีแท็ก อันนี้ใส่น้ำ นี่ใส่น้ำ ไม่ใส่น้ำ มาเดี๋ยวมาดูว่าผมก็เอาไว้อย่างนี้นะครับเอาไว้ ที่ร่มเลยเนี่ย แดดไม่ถึงนะครับแดดไม่ถึง นี่นะครับหลังจากที่เราเพาะมาผ่านมา1 เดือนแล้วนะครับ อันนี้นะครับ แคคตัสด่างนะครับ เพาะเองบ้านๆนะครับมือใหม่เพาะครั้งแรก อุ้ย นี่นะครับมือใหม่เพาะครั้งแรกผ่านมา1 เดือนเรามาดูกันว่า อันนี้ในน้ำ3ถุงในน้ำ3ถุงนี้กับไม่ได้อยู่กับไม่ในน้ำอันไหนมันจะโตเร็วหรือมันจะอะไรยังไงนะครับหรือมันเกิดไม่เกิด ยังไงมาดูกันนะครับผมจะแกะให้ดูวันนี้ โอเคมาดูกันเลยครับ โอเคครับ ผมก็จะแกะ อันที่อยู่ในน้ำให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเพาะครั้งแรกมา แกะดู เดี๋ยวตัดเลยนะครับ ครับ นี่นะมันจะด่างให้ด่างติดด่างมาบ้างไหม หรือคนขายเขาจะหลอกมือใหม่ไหม นี่ครับ ผมว่า มันก็ไม่เขียวจ๋านะ มันก็มีด่างอยู่บ้าง มันก็งอกอยู่นะ มันโตอยู่ นี่มันชื้น อันนี้ในน้ำนะครับ อันนี้ในน้ำ นี่เห็นไหม มันจะมี ด่างๆอยู่ 1 2 3 ผมขอสักด่างสักครึ่งก็พอแล้ว พอละครึ่งครึ่ง ก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่อย่างผม มา อันนี้ในน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูที่แบบ ไม่ได้อยู่ในน้ำบ้าง อันนี้ใส่น้ำในน้ำหมายถึงว่าใส่น้ำไปในถุงนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาดู ที่ไม่ได้ใส่น้ำ ปึ๊บตัดเลย ดูนะ เฮ้ย นี่ มันก็ด่างนะครับ มันก็เกิดนะ พอกันไหม ดู ไม่ต่างกันนะผมว่านะ หรือว่า ต้องเอาไว้เยอะนานกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถึงจะเห็นความแตกต่าง แต่ว่าผมว่ามันน่าจะไม่แตกต่าง เพราะมันรุ่นเดียวกัน แล้วก็ กินอาหารคล้ายๆกันนะ มันก็มีความชื้นในน้ำอ่ะ เห็นไหมครับ อาจจะชื้นกว่านะ อันที่ไม่ใส่น้ำเนี่ย เห็นไหม มันจะออกแห้งๆหน่อย แต่ว่ามันก็เกิดอยู่ อันนี้แบบชื้นแบบชื้นเปียกเลยนี่ แต่ว่าอันนี้อาจจะชื้นแบบแห้งๆ นะ มาดูถุงอื่นกัน อีก2ถุง นี่ อันนี้ก็ ในน้ำ ก็คลิปนี้ว่าจะสุดไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว ให้ดูอันอื่นต่อ ให้ดู เดี๋ยวอัปเดตให้ดูต่อไปรุ่นนี้นะครับ ถ้ารอจนมันโตนี่น่าจะเป็นปีถึงจะได้อัพ <laughs> เอาให้ดูก่อนว่ามือใหม่แล้วก็ มือใหม่นี่เป็นการเพาะครั้งแรกของผม เนี่ยมันก็เกิดนะ นี่มา อันนี้ก็ในน้ำเหมือนกันนะครับ นี่ในน้ำ นี่ก็จะมี ด่างๆอยู่อ่ะ ผมว่ามันด่างนะ ที่เป็นขาวๆอ่ะ ดูเท่าที่ดูจากของพี่แซมนะ ที่ดูจากของพี่แซมอ่ะ มันไม่เขียว มันไม่เขียวหมดอ่ะ ถ้าเขียวหมดนี่คือ เขียว คือไม่ได้ลุ้น หรือว่าโตขึ้นมันจะด่างผมไม่รู้อ่ะ แต่ว่าอันนี้มัน มันไม่เขียวอ่ะมันออกใสๆแสดงว่ามันด่าง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู นี่เป็นไงครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมมันจะมีด่างๆใสๆมันจะสีไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้เลี้ยงแห้งนะครับไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้ใส่น้ำ นี่ครับ อันนี้เหมือนกัน มันก็ นี่ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอันนี้ก็ไม่ใส่น้ำนะครับอันนี้ก็ ใส่ถุงเลย มันก็เกิด ประมาณนี้ตามจำนวนเม็ด <laughs> ผมไม่รู้อัตราการเกิดมันดีแค่ไหน เดี๋ยวต้องมานับแล้วก็ ผมว่าผมซื้อมา400เม็ดนะ น่าจะ400เม็ดอะ มันก็เดี๋ยวรวมแล้วมันได้เท่าไหร่ไม่รู้ นี่นะครับก็จะมาให้ดู สรุปว่าก็งอกนะครับก็เกิดนะ ก็จะมี ที่ผมเข้าใจนะที่ผมเข้าใจก็คือ สีใสๆนั่นน่ะสีใสๆนี่สีใสๆนี่ คือมันด่างนะอันเขียวก็คือเขียวไปเลย อันนี้ก็ เนี่ยก็จะมีด่างติดมาบ้างผมก็ไม่ขอด่างเยอะหรอกก็ขอ สัก 30% ก็ได้นะครับ เพราะว่ามือใหม่ถ้าเพาะแล้วเห็นด่างๆแล้วก็มีกำลังใจที่จะซื้อมาเพาะนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ซื้อจากพ่อค้าคนที่แบบ ไว้ใจได้นะครับไม่ได้หลอกขายเรา ก็คือเป็นเพื่อนในเฟซแล้วก็เห็นกัน เห็นเขาอัพตลอดนะครับ คนนี้ก็เป็นซื้อครั้งแรกนะครับ ซื้อครั้งแรกแต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วก็อยากซื้อกับเขาอีกนะครับเดี๋ยวจะมาเพาะให้ดูนะครับอันนี้ก็1เดือนนะครับอายุ1เดือน นี่ได้ขนาดนี้ก็โอเคครับ ก็ผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูต่อนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับสำหรับมือใหม่หัดเพาะ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ